สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันหวานใจและคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ในรายการ Football Together 247 นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยเข้มๆกันเรื่องบรรยากาศในแคมป์ Pre-Season ของ Leicester City ค่ะ เราจะอิงจากบทสัมภาษณ์ของผู้เล่นอย่างลุคโทมัส kasey mcateer แล้วก็แน่นอนผู้จัดการทีม Martí Cifuentes ด้วย
ครับผมก็คืออยากจะดูกันว่าทีมกำลังปรับตัวกับแนวทางใหม่ๆยังไงบ้าง แล้วก็เตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่ที่ ท้าทายรออยู่ข้างหน้ายังไง
ใช่เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็มาจากบทสัมภาษณ์หลังซ้อม หลังแข่งอุ่นเครื่องนี่แหละค่ะ มันทำให้เราเห็นภาพการทำงานหนักในทีมนะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ในทีมด้วย
อืม แล้วก็ปรัชญาใหม่ๆ ที่โค้ชพยายามใส่เข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เริ่มจากมุมของลุคโทมัสก่อนเลยแล้วกัน เขาเล่าว่าการซ้อมนี่เข้มข้นมากนะ
ครับ
อันนี้น่าจะตามคาดอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ เขาก็เน้นเรื่องกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในทีมด้วย มีไปโยนโบว์ลิ่งกัน
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
มีเล่น Mario Kart กันด้วยค่ะ เขาบอกว่าดูจริงจังกันน่าดูเลยนะ
<laughs> อันนี้น่าสนุก
แล้วก็มีเล่น Paddle Tennis ด้วย อันนี้เขาบอกว่าเขากับสเตฟี่ชนะด้วยนะ
โอ้โห เก่งนอกสนามด้วย แต่จริงๆ กิจกรรมแบบนี้น่าสนใจนะครับ คือการสร้างความสัมพันธ์นอกสนามแบบไม่เป็นทางการเนี่ย มันสำคัญมากนะ โดยเฉพาะพอมีผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา
อืมสำคัญยังไงคะ
มันช่วยให้ทีมเหมือนกับว่า ละลายพฤติกรรม จูนกันติดเร็วขึ้น ท่ามกลางการซ้อมที่มันหนักๆกว่าดันๆเนี่ยแหละครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนปรับเคมีในทีมไปในตัว
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
โทมัสเขาก็ยังย้ำเรื่องการสื่อสารของผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยนะ เขาบอกว่าช่วยรวมทีมได้ดีมาก มีประชุมทุกเช้าเลย อธิบายแผนซ้อมชัดเจน
อืมอันนี้ดี
ทำให้ผู้เล่นเห็นภาพรวมก่อนลงสนามจริง เขาบอกว่าดีกว่าไปอธิบายในสนามตอนนั้นเลย
ครับ การสื่อสารที่ชัดเจนแต่เนิ่นๆเนี่ยสำคัญมาก
แล้วเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ก็ดูเปิดรับแนวทางใหม่ๆ ดี ตั้งใจฟังกัน
ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ความท้าทายจริง ๆ มันอยู่ที่การเอาไปใช้ในสนาม โดยเฉพาะเวลาเจอสถานการณ์กดดันหรือที่ไม่คาดคิด
ใช่ค่ะ แต่ยังไงการที่ผู้เล่นเริ่มฟิต กลับมาชนะเกมอุ่นเครื่องได้บ้าง มันก็คงช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้บ้างเนาะ
แน่นอนครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดี อย่างน้อยก็ในแง่ของกำลังใจ
ทีนี้พอเราฟังมุมผู้เล่นแล้ว ลองมาดูมุมของผู้จัดการทีมมาติซิฟูเอนเตสบ้าง
ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า 13 สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน 7-Eleven ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
โดยเฉพาะหลังเกมที่แพ้โคโลญไป
ครับ อันนี้น่าสนใจว่าเขามองยังไง
เขาบอกว่าโดยรวมแคมป์ฝึกซ้อมเนี่ยดีมากเลยนะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลูกทีมเยอะขึ้นมาก
ก็ยังมองบวกอยู่
แต่เขาก็ยอมรับแบบตรงๆเลยว่ามีจุดที่ต้องปรับปรุงชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องการ pressing สูงเวลาเจอทีมที่เขาเซตบอลจากแดนหลัง ใช้ผู้รักษาประตูช่วยเล่น
ครับ ประเด็นนี้เป็นแท็กติกที่ต้องใช้เวลาปรับจูนจริง ๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมุมมองของเขาที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ ไม่ได้กลัวความผิดพลาดนะ
ใช่ค่ะ เขายอมรับเลยว่าเส้นทางนี้มันก็มีขึ้นมีลงแหละ ความพ่ายแพ้ก็คือบทเรียน
เขาไม่ได้มองแค่ผลแพ้ชนะอย่างเดียว แต่มองไปที่ปฏิกิริยาของทีม การปรับตัวซึ่งเขาบอกว่าพอใจกับสิ่งที่เห็นในครึ่งหลัง
เหมือนส่งสัญญาณว่าต้องสู้ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ สภาพจิตใจแบบนี้สำคัญมากในแชมเปี้ยนชิพ
Cifuentes ยังพูดถึงเรื่องการเพิ่มเวลาลงสนามให้ผู้เล่นด้วยนะคะ บอกว่าบางคนได้เล่น 70-90 นาทีแล้ว เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมที่สุดสำหรับฤดูกาลจริง
ครับ อันนี้ก็เป็น step ปกติของการเตรียมทีมช่วงท้าย Pre-Season
แต่เขาก็บอกตรงๆเลยนะว่า นี่คือการแข่งขันภายในทีม เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงในนัดเปิดสนาม
โอ้ ชัดเจนดี
แล้วก็พร้อมๆกันนั้น ก็ให้โอกาสดาวรุ่งได้พิสูจน์ตัวเองด้วย
การสื่อสารเรื่องการแข่งขันในทีมแบบตรงไปตรงมานี่ดีนะครับ เป็นการกระตุ้นผู้เล่นไปในตัว แล้วก็การให้โอกาสดาวรุ่งก็เป็นการมองไปข้างหน้าสร้างทีมระยะยาว
แต่ก็ต้องสมดุลกับการที่ทีมต้องการผลการแข่งขันเพื่อเลื่อนชั้นกลับไปพรีเมียร์ลีกให้ได้ด้วยเนอะ
ใช่เลยครับ อันนี้คือโจทย์ใหญ่เลย
เอาล่ะ จากมุมผู้จัดการทีม ลองมาฟังความรู้สึกของผู้เล่นในสนามหลังเกมแพ้โคโลญญาเกมเดียวกันบ้าง คราวนี้เป็น kasey mcateer
ครับ อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง
เขาแสดงความผิดหวังชัดเจนเลยค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือไม่ใช่แค่เรื่องผลแพ้ชนะนะ
อ้าว แล้วเรื่องอะไรครับ
เขาชี้ไปที่ฟอร์มการเล่น บอกว่าทีมเล่นกันเฉยชาไปหน่อยในครึ่งแรก แล้วก็ยังทำตามแผนที่วางไว้ได้ไม่ดีพอ
อืม
เขามองว่ามาตรฐานที่ทีมตั้งไว้เนี่ยมันสูงกว่านี้ ถึงแม้จะเป็นแค่เกม Pre-Season ก็ตาม
โห อันนี้แสดงว่าผู้เล่นเองก็มีความคาดหวังสูงเหมือนกันนะ การที่เขาพูดว่าต้องมองดูตัวเองเนี่ย มันแสดงถึงความรับผิดชอบที่ดีเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ยอมรับนะ ว่าการเรียนรู้ระบบใหม่มันต้องใช้เวลา
ซึ่งก็ตรงกับที่ผู้จัดการทีมพูดนะ
แต่มันก็อาจจะสะท้อนให้เห็นช่องว่างนิดๆหรือเปล่าคะ ระหว่างความเข้าใจในห้องประชุม กับการเอาไปใช้ในสนามจริง
เป็นไปได้ครับ คือในสนามมันมีความกดดัน มีปัจจัยอื่นเยอะกว่า นี่คือสิ่งที่ทีมต้องทำงานกันต่อไป
ถึงแม้จะผิดหวังกับฟอร์มทีมโดยรวมนะคะ แต่แมคเกเทียก็ยังพูดถึงความมั่นใจส่วนตัวอยู่
ครับ ยังไงครับ
เขายิงประตูได้ในเกมนั้น แล้วก็บอกว่ารู้สึกมั่นใจว่าถ้ามีโอกาสอีก ก็จะทำได้อีก
อ๋อ ดีเลย มีความมั่นใจส่วนตัว
ใช่ค่ะ เขาดูมุ่งมั่นอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำประตูให้มากขึ้น
ความทะเยอทะยานส่วนตัวแบบนี้แหละครับ เป็นพลังขับเคลื่อนที่ดีเลยนะ โดยเฉพาะในช่วงที่ทีมกำลังปรับตัว กำลังเรียนรู้ระบบใหม่ๆกันอยู่ มันแสดงว่าผู้เล่นไม่ได้แค่รอทำตาม แต่มีความกระหายอยากสร้างความแตกต่าง อยากพัฒนาตัวเอง
เป็นทัศนคติที่สำคัญมากสำหรับทีมที่อยากประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่เลยครับ
ทีนี้พอเราเอาทั้ง 3 มุมมองมารวมกัน ทั้งเรื่องการสร้างทีม กิจกรรมนอกสนาม การปรับแท็กติกที่ต้องใช้เวลา การรับมือกับชัยชนะและความผิดหวัง เราพอจะเห็นภาพรวมอะไรที่ชัดเจนขึ้นบ้างไหมคะ เกี่ยวกับการเตรียมทีมของเลสเตอร์ครั้งนี้
ครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกันนะ จะเห็นว่ามันเป็นมากกว่าแค่การเรียกความฟิตกลับมานะ
อืม ยังไงคะ
มันคือช่วงเวลาสำคัญมากๆของการหลอมรวมปรัชญาใหม่ๆ ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่เลย แล้วก็เป็นการสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ เพื่อเตรียมรับมือกับความกดดันในแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งเรารู้กันดีว่ามันไม่ง่าย
ค่ะ โดยเฉพาะกับทีมที่เพิ่งตกชั้นมา
ใช่ครับ แล้วก็เป็นการกำหนดทิศทางของทีมเลย ว่าจะไปทางไหนต่อหลังจากการตกชั้น ข้อมูลจากบทสัมภาษณ์เหล่านี้มันเผยให้เห็นพลวัตภายในทีมนะ ทั้งความคาดหวัง การเรียนรู้ แล้วก็ความกดดันที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ก่อนที่ฤดูกาลจริงจะเริ่มขึ้น
ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ความสมดุลระหว่างการทำตามแท็กติก โครงสร้างที่ผู้จัดการทีมวางไว้ กับสัญชาตญาณหรือความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นในสนามจริง ๆ เนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบไหน
ครับ อันนี้น่าติดตามมาก
พอถึงเวลาลงแข่งในแชมเปี้ยนชิพจริง ๆ ประสบการณ์ความท้าทายต่างๆ จาก Pre-Season นี้ มันจะหล่อหลอมให้เลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมแบบไหนกันแน่
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจจริง
ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ๆ สวัสดีครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.